โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ให้ซะ Hej Say hej <laughs> วันนี้นะคะช่อก็ทักทายกันบนรถนะคะ ทุกคนช่อจะไปวัดนะ วันนี้มันมีงาน เขาเรียกอะไรนะคะ วันแม่แห่งชาติซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศสวีเดนจริงๆอ่ะเขาจัดขึ้นทุกปีนะ แต่ว่า แต่ละปีอ่ะอาจจะตรงกับวันที่ช่อไม่ได้หยุดหรือว่าตรงกับวันที่แบบว่าเราติดงานอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าปีนี้จัดวันเสาร์ที่ 13 สิงหาซึ่งเป็นวันที่ เป็นอาทิตย์ที่ช่อหยุดงานพอดีเลยค่ะ ทุกคนช่อก็จะพาไปดูนะคะ คือจริงๆอ่ะชอบงานวัดมากโดยเฉพาะแฟนช่อ เพราะว่าอะไรทุกคนคือเวลาเราไปเมืองไทยอ่ะเราจะได้กินเขาเรียกอะไรนะ เราจะไปตลาดนัดอะไรอย่างนี้เนาะ บรรยากาศมันก็คล้ายๆแบบนั้นนะคะ ก็จะมีของย่างของกินพวกน้ำผลไม้ อันนี้เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ ที่ชอบไปเจอ แต่ว่าปีนี้ชอบไม่รู้ว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็จะพาไปดูนะคะว่างานวัดที่ประเทศที่ต่างประเทศที่ประเทศสวีเดนของช่อนั้นเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถึงวัดนะคะ แฟนก็จะขอแวะเอาของก่อนนะคะ นางสั่งของจากประเทศจีนมา เราก็ต้องมารับก่อน นี่นะคะฮินซิงเงียนนะคะ ทอเบอร์ <laughs> อุ้ย รอนางไปเอาของก่อนแป๊บหนึ่ง ซึ่งแฟนช่อเคยมีประวัตินะคะว่ามีคนเอาพังเขาเรียกอะไรนะคะ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ไปสั่งของจากอินเทอร์เน็ต ประมาณมูลค่าประมาณ 3,000 โครนก็เป็นหมื่นนะคะ ทุกคนที่ช่อเคยช่อไม่รู้ช่อไม่แน่ใจว่าช่อเคยพูดไปหรือเปล่านะคะว่าไอ ซึ่งบางทีอะเวลาเราไปซื้อของหรือว่าเวลาเราไปทำอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยอย่างสมมติถ้าชอบไปซื้อของที่คุปหรือว่าตามห้างต่างๆ แล้วทีนี้เขาถามว่ามี medlem ไหมก็คือมี เขาเรียกอะไรนะ medlem ภาษาไทย มีคูปองไหมมีบัตรสมาชิกไหมอะไรอย่างเงี้ยช่อก็บอกว่ามีแล้วเขาก็จะถามนะคะ ถ้าช่อลืมเอาไปเขาจะถามหมายเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งแฟนช่อก็โดนไปแล้วนะคะ 3,000 โครนนางก็ได้คุยกับตำรวจ ซึ่งโชคดีตรงที่แฟนช่อไม่ต้องจ่ายเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลย แต่ก่อนอะปกติเราต้องไปเอาที่โพสต์นะคะ คือที่ทำการไปรษณีย์เนาะแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนจากโพสต์มารับตรงนี้แทนนะคะ รอนางก่อนแป๊บนึง ขับรถจาก บ้านช่อไปที่วัดนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ ไม่นาน แต่ถ้านั่งรถบัสก็ประมาณ 25 นาทีค่ะ ก็จะต่างกันนิดนึง หอบ มาจากเมืองจีนประจำค่ะ ว่าแด
Hemligt.
แฮมเลีย เจ้าถามมาว่าคืออะไรมันคืออะไรเขาบอกว่าความลับค่ะทุกคน ซึ่งความลับไม่มีในโลกช่อก็ต้องเปิดอยู่ดี Hemligt นะคะ ตอนนี้เราก็ออกตัวแล้วนะคะ จาก เอามารับพัสดุนะคะ เราก็จะขับรถไปที่ วัดกันเลยนะคะ วัดป่ากอตเทนเบิร์กค่ะทุกคนไป Vi är nära nu. Kan jag prata? เราใกล้ถึงแล้วนะคะ ก็วัดก็จะเป็นมันไม่ใช่แบบว่าเป็นทำเหมือนวัดเลยนะทุกคนมันเป็นเหมือนบ้าน แต่ว่าเรามาเช่าเอานะคะ เป็นเช่าเขาเรียกอะไรอะ่ะ เหมือนกับการเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำเป็นสถานที่สงฆ์นะคะ ที่พักพิงของสงฆ์ด้วย ก็ทุกคนก็จะเห็นว่าข้างๆก็จะเป็นฟาร์มนะคะ เป็นไร่เป็นสวนนะคะของคนที่นี่ นี่ใกล้จะถึงแล้ว อยู่ท่ามกลางภูเขาและสวน <laughs> คือชอบนะคะ ทุกคนบางคนอ่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีรถเขาก็จะนั่งรถบัสมานะคะ แต่มันต้องใช้เวลานานนิดนึงอะเนาะเพราะว่ารถบัสมันอ้อมนะคะ แต่ถ้าเราใช้รถส่วนตัวเนี้ย มันจะมาอีกสายหนึ่งอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นรถบัสก็จะออกหลังวัดนะคะเขาเรียกอะไร ถ้าเรามาส่วนตัวนะเรามาหลังวัดได้ หรือว่าจะมาหน้าวัดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นรถบัสนะคะ ทุกคนก็จะเนาะทุกคนจะรู้กันอยู่ <laughs> มันจะจอดเป็นจุดเป็นจุดของเขา นี่นะคะ เดี๋ยวเลยโค้งตรงนี้ไปก็ถึงวัดแล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้นอ่ะ นี่ชอบไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้ทานข้าวเที่ยง ไม่ได้ทานข้าวเช้า จนถึงตอนนี้จะเที่ยงแล้ว ยังไม่ได้ทานข้าวเลย เพื่อที่จะเก็บท้อง มากินส้มตำมากินของแซ่บๆนะคะ ช่อคิดว่ารถข้างหน้าน่าจะมางานวัดเหมือนกัน หรือว่าไม่ใช่ เออเขาไม่ได้มางานวัด <laughs> นี่นะคะ แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวสวย เลี้ยวสวย โอ้ ถึงแล้ว นี่นะคะ วัดป่ากอตเทนเบิร์กค่ะทุกคน โอ้ อุ้ยคนยังไม่ค่อยเยอะ <laughs> Thank you. <laughs> โอ้น่ารัก ก็จะมีฝรั่งมาโบกทางให้นะคะ เมื่อกี้เขาถือตัว P ก็คือ parkering นะคะทุกคน แล้วมันจะมีที่จอดให้เราไหมอ่ะ โอ้ย โอ้ คนมารอเยอะเลย มีแท็กซี่มาด้วย Om vi hinner för att där han också vänta. แฟนช่อเจอที่จอดแล้วนะคะ แล้วนางก็ชี้ช่อบอกว่าแล้วมันจะทันเขาไหมล่ะมีคันข้างหน้าที่ต้องจอดก่อนเราอีกนะ เห็นไหม เขาชี้แล้วเขาบอกว่าเขาจะจอดตรงนี้ We go straight. Tack så mycket. นางบอกว่า köra efter de เอ้ยภาษาไทยภาษาไทย นางบอกว่าให้ขับตามตูดรถคันนี้ไปนะคะ นี่ คือขออนุญาตหาที่จอดก่อนนะทุกคน เพราะว่าไม่มีที่จอดเลยอะ่ะ อ้อย ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวช่อให้ดูวัดก่อน หัวกระเซิงมาเลย <laughs> หัวกระเซิง หัวกระเซิงกระเซิงมาเลย เดี๋ยวช่อหันให้ดูวัดนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสถานที่วัดนะคะ ที่ทางวัดเขาเช่า ไว้นะคะ เป็นให้แบบว่าเขาเรียกอะไรอะชาวไทยทุกคนนะคะ เราไปทางนี้ค่ะ Men jag visar först. นี่นะคะ ก็จะมีป้ายว่าวัดป่ากอตเทนเบิร์กนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ซูมเอาไม่เดินขี้เกียจ <laughs> นี่นะคะ วัดป่ากอตเทนเบิร์ก โอเค ก็ เราเดินไปในงานเลยนะคะ ตอนนี้คืออากาศดีมาก ช่อคิดว่าเดี๋ยวประมาณสักสายๆนะคะ อาจจะมีคนมาเยอะกว่านี้ เพราะว่าสายๆเขามีการโชว์ต่างๆนะคะ ทุกคน ฝรั่งบางคนเห็นแบบว่าเออทำไมคนเยอะจังเลยรถเยอะจังเลยบางทีเขาก็มาแบบ งงๆอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยเคยมีนะคะฝรั่งบางคนแบบว่าเอ้ยพอเข้ามาปุ๊บมันเป็น temple อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะแบบว่าเออสามารถซื้ออาหารกินได้ ช่วงปีนั้นช่อจำได้ว่ามันมีร้านนวด ที่นวดไอ้ นวดแล้วเอาเงินเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะคือดีมากๆเลยอะ Vart får vi kan inte parkering här? คือเรางงอ่ะชอบไม่เข้าใจว่าทำไมช่อกับแฟน parkering ตรงนี้ไม่ได้แต่ทำไมเราไปตรงนู้นได้ เอ้ยแต่ทำไมเขาให้เราไปตรงนู้น <laughs> สาวไทยต้องมีเสือนะ <laughs> โอ้ คนเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนนะทุกคนหิว